รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการคณิตคิดสนุกกับคุณครูโปเต้นะคะ น้องๆ คะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะมีการคาดคะเนการคาดการณ์สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเป็นประจำยกตัวอย่างอย่างเช่น คาดการณ์ว่าเอ่อเราจะซื้อของในราคาเท่านี้วันพรุ่งนี้ราคาจะขึ้นหรือราคาจะลง หรือว่าเป็นการคาดการณ์อะไรต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเป็นการคาดคะเนต่างๆ พวกนี้นะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่น โอกาสที่ฝนจะตกโอกาสที่หวยจะออกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาน้องๆมาเรียนกันในเรื่องของความน่าจะเป็นกันค่ะ น้องๆ คะสำหรับการเรียนในเรื่องนี้เนี่ยเราจะเรียนกันในเรื่องของการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น จากการทดลองสุ่มว่าจะมีโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้บ้างที่มันเท่าๆกันยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณครูเอาลูกบอลใส่ไปในลังที่มีหลากสี คุณครูมีโอกาสหยิบลูกบอลขึ้นมาได้สีอะไรบ้าง โอกาสในการหยิบจับฉลากแล้วได้มาเป็นชื่อนักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ของคุณครู การโยนเหรียญการหยิบไพ่การโยนลูกเต๋าต่างๆ หรือว่าการเลือกชุดการแต่งตัวการเลือกอาหารต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ความรู้เกี่ยวกับความน่าจะเป็นว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสเป็นอย่างไร มีโอกาสที่จะถูกต้องหรือโอกาสเหตุการณ์นั้นๆจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆ คะก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องของความน่าจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจความหมายกันก่อนนะคะ ว่าอะไรหมายถึงอะไร งั้นเรามาเริ่มกันที่การทดลองสุ่ม คุณครูจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว S หรือว่า sample space นะคะ คือการกระทำที่เราทราบผลการทั้งหมดที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ เราเรียกว่า sample space นะคะ คุณครูจะใช้สัญลักษณ์ด้วยตัว S ตัวใหญ่นะคะ ซึ่ง N ของ S นะคะ ก็คือจำนวนของ sample space หรือว่าการทดลองสุ่มที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ โอเค อันต่อมานะคะ ที่น้องๆมีความจำเป็นที่จะต้องรู้นั่นก็คือเหตุการณ์หรือว่า event นะคะ คุณครูจะแทนด้วยตัว E นะคะ ก็คือว่าผลของการทดลองสุ่มที่เราสนใจคำว่าเหตุการณ์คือสิ่งที่เราสนใจ ส่วน sample space คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เหตุการณ์คือสิ่งที่เราสนใจนะคะ คุณครูแทนตัวเหตุการณ์ด้วย E หรือว่า event นะคะ N ของ E คือจำนวนของสมาชิกในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ส่วนความน่าจะเป็นคือ probability of event คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั้นนะคะ อัตราส่วนของเหตุการณ์ที่เราสนใจต่อผลที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสูตรของความน่าจะเป็นก็เท่ากับ N ของ E ส่วนด้วย N ของ S ก็คือจำนวนของเหตุการณ์ หารด้วยจำนวนของ sample space ก็คือเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะคะ โอเค ตอนนี้น้องๆรู้แล้วนะคะว่าอะไรคืออะไร เอ็น เอส คือจำนวนของ sample space เอ็น อี คือจำนวนของ event หรือว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจ ส่วน พี อี ก็คือความน่าจะเป็นมีสูตรว่า เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ก็คือจำนวนของเหตุการณ์หารด้วยจำนวนของ sample space นะคะน้องๆ คะ เรามีทริคง่ายๆนะคะ ที่เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้ได้เลยว่า อ๋อ ความน่าจะเป็นอ่ะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ถ้าความน่าจะเป็นเท่ากับศูนย์ หมายความว่าเหตุการณ์นั้นไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่ง หรือว่า P ของ E เท่ากับหนึ่ง มันหมายความว่ายังไงเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเป็นที่แน่นอน เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคค่ะ งั้นคุณครูขออนุญาตนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทดลองสุ่มกันก่อนนะคะ ว่าการทดลองสุ่มหรือว่า sample space เนี่ย โอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างอันแรกคือการโยนเหรียญ น้องๆหยิบเหรียญกันมาค่ะ ไหนใครมีเหรียญบ้างคะ เหรียญเนี่ยประกอบไปด้วยกันสองหน้า คือด้านหัวกับด้านก้อยนะคะ คุณครูขออนุญาตแทนแบบนี้นะคะ ด้านหัวคุณครูแทนด้วย H สัญลักษณ์ตัว H นะคะ ส่วนด้านก้อยคุณครูแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว T คุณครูโยนเหรียญหนึ่งเหรียญ โอกาสที่เกิดขึ้นมีกี่โอกาสคะสองเหตุการณ์ใช่ไหม เหตุการณ์แรกก็คือออกหัว อีกอันนึงก็คือออกก้อย จำนวนของ sample space ก็คือหัวกับก้อย N ของ sample space มีหัวกับก้อยเท่าไหร่คะ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะว่า sample space คือหัวกับก้อย H แล้วก็ T N ของ sample space ก็เท่ากับ สอง ต่อไปโยนเหรียญสองเหรียญ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นอะไรคะ คุณครูขออนุญาตทำเป็นแผนภาพนะคะ น้องๆดูบนจอนะ เหรียญที่หนึ่ง แล้วก็เหรียญที่สอง โอเคนะ เหรียญแรกออกหัว เหรียญที่สองออกก้อย เหรียญแรกออกหัว โยนเหรียญแรกแล้วนะคะ โยนเหรียญที่สอง มีโอกาสที่จะออกหัว แล้วก็ก้อย ส่วนเหรียญที่หนึ่งออกเป็นก้อย เหรียญที่สองมีโอกาสที่จะออกเป็นหัว แล้วก็ก้อย เพราะฉะนั้น sample space ที่เกิดขึ้นนะคะ หัวหัวใช่ไหมคะ แล้วก็หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อย แต่ว่าคุณครูขออนุญาตแทนเป็นตัวหนังสือเนาะ H H H T T H แล้วก็ T T น้องๆ คะ อันนี้นะคะ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อย นับสิคะ มีทั้งหมดกี่ sample space คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นจำนวนของสมาชิกของ sample space ก็จะเท่ากับ สี่ โอเค ตอนนี้เป็นกรณีของการโยนเหรียญไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เหรียญหรือว่า สอง เหรียญเราทราบแล้วนะ มี sample space เท่าไหร่ ต่อไปถ้าคุณครูมีลูกเต๋าหนึ่งลูก โอกาสที่จะเกิดขึ้นของการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูก ลูกเต๋ามีทั้งหมดกี่ด้านคะ หก ด้านใช่ไหมคะ โยนหนึ่งครั้งอาจจะออกเป็นหนึ่ง โยนอีกหนึ่งครั้งอาจจะออกเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต้มที่จะเกิดขึ้นก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก โอเค คุณครูโชว์ให้ดูบนจอเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเซตของ sample space ของคุณครูก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของ sample space ก็คือ หก โอเคนะคะ แต่ในกรณีที่คุณครูโยนลูกเต๋าด้วยกันทั้งหมด สอง ลูก ลูกที่ หนึ่ง ถ้าออกแต้มเป็น หนึ่ง ลูกที่ สอง มีโอกาสออกแต้มได้ทั้งหมดกี่หน้าคะ หก หน้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเขียนแต้มที่เกิดขึ้นนะคะว่าถ้าด้านแรกลูกที่หนึ่งนะ พิจารณาลูกที่หนึ่งออกเป็นหนึ่งเท่านั้น ลูกที่สองมีโอกาสออกเป็นหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เพราะฉะนั้นคู่อันดับที่จะเกิดขึ้นของ sample space ก็จะเป็น หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ลูกที่หนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะออกเป็นแต้มหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะออกเป็นแต้มสอง แต่ว่าลูกที่สองเนี่ยก็จะออกได้ทั้งหมดอีกหกหน้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นคู่อันดับที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็น สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า แล้วก็ สอง หก เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็น สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก ใช่ไหมคะ ลูกที่หนึ่งก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก แล้วก็มาเริ่มที่ลูกที่หนึ่งออกแต้มเป็นห้าก็ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า แล้วก็ ห้า หก แล้วก็ลูกที่หนึ่งออกหน้าเป็นเลขหกใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก รวมกันทั้งหมด sample space ตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่ง มาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง หก หก คุณครูโชว์ให้ดูบนจอแล้วนะ เพราะฉะนั้นน้องๆนับสิคะว่ามีผลรวมหรือว่ามีจำนวนของ sample space เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะ ออกได้ทั้งหมด สามสิบหก หน้าด้วยกันนะคะ ก็คือ n ของ s เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองในกรณีที่เราโยนลูกเต๋าพร้อมกัน สอง ลูก เหตุการณ์ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดทั้งมวล หรือว่า sample space ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมด สามสิบหก นั่นเองค่ะ น้องๆ คะเมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญมีโอกาสที่จะออกเป็นหัวหรือก้อยก็ได้ ส่วนการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยสามารถออกด้วยกันทั้งหมดหกหน้าคือหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกใช่ไหมคะทีนี้ถ้าคุณครูโปเต้เนี่ยหยิบเหรียญขึ้นมาหนึ่งอันหยิบลูกเต๋าขึ้นมาหนึ่งลูกแล้วก็โยนไปพร้อมกัน เหตุการณ์หรือว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ก็จะประกอบไปด้วยเหรียญก็จะออกเป็นหัวแล้วก็ลูกเต๋าก็จะออกได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนเหรียญอีกอันนึงก็จะออกได้เป็นก้อยแล้วก็แต้มของลูกเต๋าก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เช่นกันงั้นน้องๆลองเขียน sample space ให้อยู่ในรูปของคู่อันดับก็จะประกอบไปด้วยหัวคือ H นะ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า แล้วก็ เอช หก ส่วนก้อยก็จะเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที สี่ ที ห้า แล้วก็ ที หก โอเคน้องๆคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่เหตุการณ์คะ สิบสอง เหตุการณ์เพราะว่าเราโยนเหรียญหัวอันหนึ่งก้อยอันหนึ่งแล้วก็ลูกเต๋าออกทั้งหมดหกหน้าด้วยกันนะคะโอเค ตอนนี้เราลองมาดูสิคะว่าถ้าเราเลือกเมนูอาหารจะเป็นยังไงตอนนี้ไม่ได้โยนเหรียญแล้วไม่ได้โยนลูกแก้วแล้วลองเข้ามาเป็นเมนูอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องแบบประสบพบเจอว่าเอ๊ะจะเลือกทานอะไรดีนะเป็นปัญหาในแต่ละวันมากเลยเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่ามันจะมีวิธีการในการเลือกช้อยอย่างไรได้บ้างในกรณีที่มีอาหารให้เราเลือกเราจะเลือกอย่างไรงั้นมาเริ่มกันเลยนะคะโดยให้น้องๆเลือกเมนูอาหารคาวเนี่ยเพียงแค่หนึ่งอย่างนะคะอาหารหวานก็หนึ่งอย่างเช่นกันโดยอาหารคาวเนี่ยคุณครูมีทางเลือกให้นักเรียนเลือกทั้งหมดสามอาหารสามอย่างส่วนอาหารหวานเนี่ยนะคะก็มีเลือกให้ทั้งหมดสามอย่างเหมือนกันซึ่งอาหารคาวนะคะก็ประกอบไปด้วยแกงส้มไหนมีใครชอบทานแกงส้มไหมคะแกงมัสมั่นแล้วก็แกงจืดสามอย่างนะแกงส้มแกงมัสมั่นแล้วก็แกงจืดส่วนอาหารหวานมีสามอย่างเหมือนกันบัวลอยกล้วยบวชชีแล้วก็ลอดช่องน้ำกะทิทีนี้วิธีการเลือกเหมือนเดิมเลยอาหารคาวเลือกได้หนึ่งอย่างอาหารหวานเลือกได้หนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นแกงส้มมีโอกาสที่จะเลือกอาหารหวานเป็นบัวลอยก็ได้รับประทานแกงส้มคู่กับกล้วยบวชชีก็ได้หรือรับประทานแกงส้มคู่กับลอดช่องน้ำกะทิก็ได้อันนี้คือกรณีเลือกอาหารคาวเป็นแกงส้มต่อมาถ้าคุณครูเลือกอาหารคาวเป็นแกงมัสมั่นอาหารหวานที่ครูจะเลือกได้อีกสามอย่างก็คืออะไรคะบัวลอยแกงมัสมั่นกับกล้วยบวชชีหรือแกงมัสมั่นกับลอดช่องน้ำกะทิตอนนี้มีเหตุการณ์ที่เลือกได้ทั้งหมดหกอย่างแล้วนะแต่ว่าอาหารคาวอ่ะดันมีให้เลือกอีกหนึ่งอย่างก็คือแกงจืดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น แกงจืดสามารถไปจับคู่กับบัวลอยก็ได้แกงจืดไปจับคู่กับกล้วยบวชชีก็ได้แล้วก็แกงจืดไปจับคู่กับลอดช่องน้ำกะทิก็ได้เพราะฉะนั้นในการเลือกอาหารคาวสามอย่างอาหารหวานสามอย่างโดยเลือกมาอาหารคาวเป็นหนึ่งอย่างอาหารหวานเป็นหนึ่งอย่างก็สามารถเลือกด้วยกันได้ทั้งหมดเก้าวิธีนั่นเองค่ะว่าเราจะมีวิธีการเลือก n ของ S หรือว่าจำนวนของ sample space เนี่ยเท่ากับเก้าค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้น้องๆ สามารถรู้แล้วว่า sample space เนี่ยมีวิธีการหาอย่างไร อะไรคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดของ sample space นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหาความน่าจะเป็นของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยโจทย์ข้อแรกบอกว่าโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าจะออกเป็นดังนี้ หนึ่ง ได้หมายเลขหนึ่ง สอง ได้จำนวนที่เป็นเลขคู่ สาม ได้จำนวนที่เป็นเลขคี่ โอเคนะ โจทย์ให้หาทั้งหมด สาม อย่าง อันแรกออกมาก็คือหน้าของลูกเต๋าออกเป็นเลขหนึ่ง อันที่สองคือหน้าของลูกเต๋าเนี่ยได้จำนวนที่ออกมาเป็นจำนวนคู่ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นจำนวนคี่ สาม ข้อ น้องๆคะ หน้าของลูกเต๋าประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ไหนมาบอก sample space ไปพร้อมๆกันสิคะ S เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก โอเค ประกอบไปด้วยกันทั้งหมด หก หน้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น n ของ sample space ก็คือ หก ใช่ไหมคะ เราได้ เอ็น เอส แล้ว ทีนี้หาอย่างแรกเราหา sample space น้องๆจำได้ไหมคะว่าสูตรความน่าจะเป็น P ของ E เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เหตุการณ์แรกที่โจทย์ให้หาก็คือ เหตุการณ์ที่เราสนใจคือ E ออกเป็นหมายเลขหนึ่ง มีเพียงแค่เหตุการณ์เดียวถูกไหมคะ ก็คือลูกเต๋าออกมาหน้าเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้น n ของ e จึงเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย n ของ s เท่ากับ หก เพราะฉะนั้น พี อี จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองค่ะ ต่อมาเหตุการณ์ที่สอง โจทย์บอกว่าได้แต้มของลูกเต๋าที่ออกเป็นจำนวนคู่ น้องๆคะ แต้มของลูกเต๋าที่ออกเป็นจำนวนคู่มีอะไรบ้างคะอ่าเรามาเขียนกันเลยนะคะว่า e เท่ากับนะคะ สอง สี่ แล้วก็ หก เพราะฉะนั้น n ของ e ก็จะเท่ากับ สอง สี่ หก ก็คือ สาม ความน่าจะเป็นมีสูตรว่า พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เราทราบ เอ็น เอส แล้วก็คือ หก ใช่ไหมคะ n ของ e ก็คือจำนวนของเหตุการณ์เท่ากับ สาม สาม หารด้วย หก เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็คือว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่ได้แต้มเป็นคู่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนเหตุการณ์ที่จะได้เป็นจำนวนคี่นะคะ ก็คือเราก็มาหาจำนวนของเหตุการณ์กันค่ะ ที่ลูกเต๋าจะออกเป็นหน้าหนึ่ง หน้าสาม แล้วก็หน้าห้า เพราะฉะนั้น n ของ e หรือว่าจำนวนของเหตุการณ์ที่เราสนใจ ก็จะเท่ากับ สาม สูตรในการหาความน่าจะเป็นก็เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี เท่ากับ สาม ส่วนด้วย เอ็น เอส ก็คือ หก นะคะ สาม หารด้วย หก ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เช่นกัน เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในการที่ลูกเต๋าจะออกหน้าเนี่ยเป็นจำนวนคู่แล้วก็เป็นจำนวนคี่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากัน โอเคสำหรับโจทย์ข้อแรกเนี่ยคุณครูว่าน้องๆอ่ะจะต้องรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวอย่างต่อไปกันค่ะ น้องๆ คะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันอีกสักหนึ่งข้อนะคะในการหาความน่าจะเป็นของโจทย์ข้อนี้กันนะคะโจทย์บอกว่าน้องบีมีเสื้อสามตัวได้แก่สีดำสีเหลืองแล้วก็สีฟ้ามีกางเกงสามตัวได้แก่สีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีเทาจงหาความน่าจะเป็นที่น้องบีจะเลือกใส่เสื้อแล้วก็กางเกงที่สีต่างกันนะคะงั้นวิธีการแรกเดี๋ยวเรามาช่วยกันแต่งตัวให้กับน้องบีนะคะว่าน้องบีจะมีวิธีการในการเลือกเสื้อกับกางเกงอย่างไรได้บ้างนะคะจากโจทย์นะคะเราจะต้องจำสูตรของความน่าจะเป็นให้ได้ก่อนว่า พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี คือจำนวนของเหตุการณ์ส่วน เอ็น เอส คือ sample space ก็คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะงั้นเรามาแต่งตัวให้กับน้องบีกันนะคะเสื้อประกอบไปด้วยสีดำกางเกงมีสีอะไรบ้างนะคะสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีเทานะคะคุณครูขอใช้เป็นเอ่อเป็นคู่อันดับระหว่างเสื้อคู่กับกางเกงนะแล้วก็ระบุแค่สีเนาะก็จะกลายเป็นดำดำดำน้ำเงินดำเทาต่อมาก็จะเป็นเหลืองดำเหลืองน้ำเงินแล้วก็เหลืองเทาต่อมานะคะก็จะเป็นฟ้าดำฟ้าน้ำเงินแล้วก็ฟ้าเทานะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น sample space ทั้งหมดเท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ N ของ S จึงมีค่าเท่ากับเก้าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้างนะคะเมื่อน้องบีจะเลือกใส่เสื้อกับกางเกงที่สีต่างกันเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องบีจะเลือกเสื้อผ้าสีต่างกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยกันทั้งหมดแปดเหตุการณ์ใช่ไหมคะก็จะตัดไปอันนึงก็คือกรณีที่เสื้อก็ดำกางเกงก็ดำนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะได้ เอ็น อี เท่ากับแปดส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับเก้านะคะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแปดส่วนเก้านั่นเองค่ะ น้องๆ คะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันอีกสักหนึ่งข้อนะคะโจทย์ข้อนี้บอกว่าพี่บีซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหนึ่งฉบับความน่าจะเป็นที่พี่บีจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเป็นเท่าไหร่ อ่ะน้องๆ คะเดี๋ยวเราจะมาลองดูความน่าจะเป็นนะคะในการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่บีนะคะว่าจะมีโอกาสถูกเนี่ยความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะโอเคพี่บีเนี่ยซื้อเพียงแค่หนึ่งฉบับนะคะเพราะฉะนั้นเลขท้ายสองตัวที่จะเกิดขึ้นน่ะก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ไปจนกระทั่งถึงเก้า เก้าใช่ไหมคะอันนี้เราเรียกว่า sample space นะคะเลขท้ายสองตัวทั้งหมดของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเก้า เก้าน้องๆคะตอบคุณครูโปเต้หน่อยได้ไหมคะว่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง เก้าเก้า เนี่ย ประกอบไปด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่งร้อย ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าจำนวนของ sample space เนี่ยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ที่มีโอกาสที่เลขอะไรก็ได้จะออกที่เป็นเลขท้าย สอง ตัวตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ จนกระทั่งถึง เก้าเก้า หนึ่งร้อย หมายเลข โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วว่าจำนวนของ sample space หรือว่า เอ็น เอส เท่ากับ หนึ่งร้อย ต่อมาค่ะ เรามาดูก่อนว่าพี่ บี มีโอกาสที่จะถูกรางวัลเท่าไหร่ก็คือสูตรว่า พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เอ็น เอส ก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือจำนวนของ sample space พี่ บี ซื้อสลากกินแบ่งทั้งหมด หนึ่ง ใบก็คือ หนึ่ง เลขใช่ไหมคะ เลขที่จะเกิดขึ้นมีเลขเท่ากับ หนึ่ง ตัวใช่ไหมคะ พี่บีหยิบมา หนึ่ง ใบก็มีโอกาสที่จะถูกเนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้น เอ็น อี ของพี่บีก็จะเท่ากับ หนึ่ง ความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ เอ็น อี ก็คือ หนึ่ง เอ็น เอส ก็คือจำนวนของ sample space หนึ่งร้อย หนึ่ง หารด้วย หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ นั่นแปลว่าโอกาสที่พี่บีเนี่ยจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นเลขท้าย สอง ตัวเนี่ยมีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ น้องๆ คะ สำหรับการลงทุนเนี่ยเพื่อซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยมีหลายๆคนนะคะที่จะลงทุนเสี่ยงโชคเพื่อที่จะให้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวซึ่งมีโอกาสที่จะถูกเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะทีเนี้ยค่ะเขามีนักลงทุนมาคิดกันว่าสิ่งที่เขาจะลงทุนในการเสี่ยงโชคที่จะให้ถูกเนี่ยเลขท้ายสองตัวน้องๆมาช่วยกันคิดนะคะว่านักลงทุนคนนี้ ได้คุ้มเสียหรือเปล่าควรที่จะลงทุนบนความเสี่ยงนี้ไหมเขาบอกว่าถ้าเราต้องการลงทุนให้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอย่างแน่นอนเนี่ยนะคะเราจะต้องซื้อสลากกินแบ่งทั้งหมดกี่ใบคะหนึ่งร้อยใบใช่ไหมคะเพราะว่าจำนวนของ sample space เนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยซึ่งประกอบไปด้วย ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ถูกไหมคะถ้าสมมติว่าเราซื้อยกปึกมาเลยนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลยกปึกมาก็จะประกอบไปด้วยเลขชุดตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ จนไปกระทั่งถึง เก้าเก้า ยังไงก็ถูกแน่นอนค่ะซึ่งการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยนะคะจะได้รับค่าตอบแทนหรือว่าผลของรางวัลเนี่ยรางวัลละ สองพัน บาท น้องๆ คะสลากกินแบ่งรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยนะคะราคาใบละแปดสิบบาทค่ะโอเคเราซื้อทั้งหมดหนึ่งปึกก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ใช่ไหมคะ ราคาใบละแปดสิบบาทเราซื้อหนึ่งร้อยใบ ก็เอาหนึ่งร้อยคูณด้วยแปดสิบใช่ไหมคะเป็นเงินเท่าไหร่คะ แปดพัน บาทนะคะ หนึ่งร้อย คูณด้วย แปดสิบ เพราะว่าเราต้องซื้อ หนึ่งร้อย ใบ แล้วก็ใบละ แปดสิบ บาท เป็นเงิน แปดพัน บาท แต่ถ้าเราถูกเท่าไหร่คะ เลขท้าย สอง ตัวเพียงแค่ หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับที่เป็นผลตอบแทนรางวัลเพียงแค่ สองพัน บาท น้องๆเข้าใจใช่ไหมคะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชค ถ้าเราจะมาลงทุนแบบนี้ถือว่าคุ้มไหมคะ ไม่คุ้มนะคะ เป็นการได้ค่าตอบแทนที่ไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ น้องๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าเราจะขาดทุนไปเท่าไหร่คะเนี่ย ลงทุน แปดพัน ได้มาแค่ สองพัน ก็เท่ากับว่าขาดทุนไปตั้ง หกพัน บาทนั่นเองค่ะ โอเคค่ะน้องๆคะ ตั้งแต่เราเรียนกันมาตั้งแต่เริ่มต้น อี พี จนมากระทั่งถึงตอนนี้นะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เห็นโอกาสว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น คุณครูเคยบอกไปแล้วว่า พี อี แทนความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น ถ้า พี อี เป็นศูนย์เลย หรือว่ามีค่าเข้าใกล้ศูนย์มากๆเนี่ย แปลว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมาก แต่ถ้า พี อี หรือว่าความน่าจะเป็นมีค่าเท่ากับหนึ่ง แปลว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้น ในการที่น้องๆอ่ะจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเมื่อกี้เราคำนวณไปแล้ว ก็จะมีประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใกล้ศูนย์ไหมคะ ใกล้ศูนย์มาก นั่นหมายความว่าคณิตศาสตร์ได้บอกพวกเราแล้วค่ะว่ามันมีโอกาสที่เกิดขึ้นน้อยมากๆนั่นเองค่ะ น้องๆคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชีวิต โดยใช้คณิตศาสตร์เนี่ยเอาเข้าไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะได้ทำอะไรอย่างมีสติแล้วก็ไม่ประมาทรวมถึงเป็นการคาดคะเนหรือว่าคำนวณเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่าเราจะมีวิธีการวางแผนหรือวิธีการในการดำเนินชีวิตอย่างไร โดยผ่านการวางแผนให้ดีที่สุดนะคะ น้องๆคะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนในเรื่องของความน่าจะเป็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูโปเต้กับรายการคณิตคิดสนุกนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ